มันเป็นโมเมนตัมที่สำคัญ มันเป็นสิ่งที่เราได้ พิสูจน์กันไปนะครับในรอบ 9 ปี ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่เราสามารถที่ยืน ทำงานร่วมกันได้ถึง 9 ปี ปีนี้เป็นปีที่ 10และเป็นปีที่เป็นหมุดหมายที่สำคัญนะครับ แล้วผมมีความเชื่อนะครับว่า ด้วยโมเดลของธรรมศาสตร์ที่ทำร่วมกับ สมาคมเพื่อนชุมชน แล้วก็วิสาหกิจ ที่อยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับ ว่านอกเหนือจากตัวเลขต่างๆ ที่เราสามารถที่จะได้ถึง 108 ล้านบาทเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่สามารถสำเร็จได้โดยง่าย ถ้าปราศจากความร่วมมือในทุกภาคส่วน แน่นอนนะครับว่าการที่เราสามารถที่จะขยายผลของโมเดลตัวนี้ไปยังภาคส่วนต่างๆ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าต้องช่วยกันแล้วก็สนับสนุนแล้วเราก็ยินดีนะครับที่จะเป็นแหล่งที่จะเป็นองค์ความรู้นะครับให้กับทาง พื้นที่ต่างๆ ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดระยอง แต่สำหรับประเทศไทยด้วยเช่นกันครับขอบคุณครับ
สมาคมเพื่อนชุมชน บ้านเราน่าอยู่ สังคมยั่งยืน